โอมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านรักไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ที่พักค่ะ ซึ่งเป็นที่พักที่เรามาพักวันนี้นะคะ นั่นก็คือนงนุชรีสอร์ทนะคะ อย่าบอกว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็ราคาก็เป็นกันเองนะคะ ถ้ามาพร้อมกับครอบครัวก็ได้นะคะ มีทั้งเป็นหลังแล้วก็เป็นห้องนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ จะอยู่ด้านฝั่งนี้ค่ะ นี่ แต่ว่าหนูยังไม่ได้พาไปชมร้านอาหารนะคะ จะพาไปชมที่พักค่ะ ตอนนี้ก็ลงไปข้างล่างเลยค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ นงนุชรีสอร์ทได้เองนะคะ บ้านรักไทยค่ะ <laughs> จะเดินไปไหน นี่ก็จะเป็นทางลงมาที่ที่พักนะคะ โอ๊ย เกือบละ ที่พักนี่ก็คือจะมีแบบเป็นห้องนะคะ ห้องฝั่งนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ไม่ใช่ที่พักนะคะ แต่ว่าที่เรามาพักก็คือริมน้ำค่ะทุกคน อยู่นี่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ เราเราไม่ได้ไปพักในน้ำนะคะ เรามาพักที่ห้องค่ะ แต่ว่าหนูพามาชมน้ำก่อนนะคะ คือพามาชมวิวก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ห้องของเรานะคะ นี่ นี่ ถ้าเรามาพักที่นงนุชรีสอร์ทนะคะ เราก็จะเห็น วิว บ้านรักไทยนะคะ หรือว่าไร่ ชาสานะคะ จะอยู่ด้านหลังของหนูนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถนั่งเรือเล่นได้นะคะ ก็คือ จะอยู่ตรงนี้สองลำอยู่ฝั่งนู้นสองลำค่ะ อยู่นู่นค่ะ นี่ จะบอกว่า
ที่ฝั่งนี้ก็สวย
วิวและก็บรรยากาศเนี่ยให้เราแบบนึกถึงตอนเราอยู่ประเทศจีนเลยนะคะ ใครที่แบบไม่ไปต่างประเทศไม่ได้นะคะ มาแค่บ้านรัฐไทยก็ถึงแล้วนะคะ ประเทศจีนค่ะ ตอนนี้ตามน้องเข้ามาข้างในเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าที่พักนะคะ เราก็มีแมวกวาดอยู่ หนึ่ง หนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือน้องอิงนั่นเองนะคะ เหมือนมาก
เราไปดู
แมวกวาด
เหมือนเหมือนจะมีคนอยู่ข้างในคนหนึ่งนะใครนะ
มีค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือห้องที่เราพัก
ใครนะ
เฮ้ยแต่ว่ามัน
นะคะก็คือจงฉิง
อากาศเย็นมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
จงฉิงหรือว่าจงเซง
จง
โจชิน
โจชิน
อ๋อจงชินเหรอจงฉิง
โจชิน
อะไรไงฉิงเนี่ย
โจชิน
ค่ะ ก็ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะรอบๆบรรยากาศก็
ไม่ให้อภัย
<laughs> ให้อภัยหน่อยเถอะ ข้างในนะคะ เราก็เออคือข้างในนะคะเราขอแบบเข้าไปแบบปุ๊บข้างในเลยนะคะ ข้างในก็คือมันคือ
อะไร
อาจจะเละๆหน่อย
ตอนนี้คือเราเราเรามาไว้กระเป๋าเดินทางอะไรของเราสัมภาระอะไรของเราเรียบร้อยนะคะ มันก็ดูจะแบบไม่อันนั้นค่ะ แต่ว่าเราให้ชมบรรยากาศค่ะ ห้องค่ะ ใหญ่มาก อันนี้ก็คือพักได้สี่คนนะคะ ราคาก็สามารถสอบถามในเพจได้นะคะ ในเพจของนูนุชรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นลิงก์ให้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ก็คือเป็นที่นั่งกินชาหรือว่าชงชานั่นเองนะคะ ก็แบบสไตล์คนจีนนั่นเองนะคะ ก็ อันนี้เมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ข้างข้างก็เป็นภาษาจีนนะคะ หนูอ่านไม่ออกค่ะ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้คือต้องนั่งนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งพับเพียบ
ได้หมด
ได้หมดนะคะ แล้วแต่เราค่ะ
เก้าอี้เล็กกว่าก้นใช่ไหม
ก้นใหญ่เกินไปนะคะ ค่ะ ก็ใครที่มาบ้านรักไทยนะคะ ยังไม่มีที่พักนะคะ ก็สามารถมาจองกันได้นะคะ อย่าบอกว่าถ้าจองช้าเนี่ย ถ้าใครมานะคะ ก็จะเต็มนะคะ ห้องเต็มค่ะ เพราะว่าเป็นวิวที่สวยมาก ใครมาพักนะคะ ต้องต้องจองแบบแถบแบบติดริมน้ำนะคะ มันถึงจะได้บรรยากาศค่ะ นั่นก็คือที่พักนนนุชก็ให้อีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ขอตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องไปที่อื่นต่อค่ะ ค่ะ ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอ้ย
เป็นไร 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 เปลี่ยนอะไรก่อน